อ่ะ ต่อมานะครับ string ในแทบแทบทุกภาษานะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า string เป็น immutable หรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ การว่าไม่เปลี่ยนแปลงคืออะไร คือสมมุติเราดูตัวอย่างข้างล่างนะครับ string เท่ากับ hi hi นะครับ นี่คือ string ที่เอ่อเป็นคำว่า hi อ่า ทีนี้ string นี้จะแก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ในแง่ไหนครับ สมมุติเราอยากจะเปลี่ยน string ตัวที่ศูนย์เท่ากับ h ตัวเล็ก เราอยากจะเป็นเปลี่ยนตัวที่ศูนย์ให้เป็น h ตัวเล็กก็จะ error นะครับ เพราะ string ไม่สามารถแก้ไขได้นั่นเอง เมื่อเรา assign ค่า string เป็นค่าค่าหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแต่ละแต่ละ character แต่ละจุดของมันได้นะครับ เราต้องเอ่อเปลี่ยนทั้งหมด เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมดยังไงนะครับ ถ้าเกิดสั่งนี้ก็จะ error การเปลี่ยนทั้งหมดคืออย่างนี้ครับ assign ให้กับตัวแปรใหม่เลยเห็นไหมครับ string เท่ากับ string ตัว h บวกกับ string ตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่า string เท่ากับ h บวก str bracket หนึ่งก็คือเป็นการสร้าง string ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาตัวแปรเดิมไปจิ้มตัวที่ใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมา อ่า เทคนิคคือไม่ใช่ไปแก้ของเดิม หน้าที่แล้วคือแก้ของเดิม เทคนิคก็คือต้องสร้างของใหม่ และเอาตัวแปรชื่อเดิมไปจับเท่ากับของใหม่นั่นเองนะครับ string มี method หรือฟังก์ชันที่ง่ายๆ สอง อันนะครับสอง method ที่ช่วยในการแปลงค่า string อันแรกเรียกว่า to lower case ก็คือทำให้มันเป็นตัวเล็กทั้งหมดโอเคนะครับทำให้เป็นตัวเล็กทั้งหมด กับ to upper case คือทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ to lower กับ to upper ก็แลบง่ายๆนะครับแลบง่ายๆตัวนี้ ทดลองเปลี่ยน string Microsoft Excel ให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด ทดลองเปลี่ยน string Google and Apple ให้เป็นตัวเล็กทั้งหมด ทดลองเปลี่ยน string Hello World โดยที่ตัวอักษร H และ W นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ อ่า ทดลองให้ Hello World อันนี้สะกดผิดนิดนึงนะครับตัวเด็กไม่มี อ่า โดยที่ตัว